สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนด้วยกัน 2 อย่างด้วยกัน เรื่องแรกนะครับ คือวิธีการสมัครบัญชียิงแอดบน TikTok หรือวิธีการสมัครบัญชี TikTok Ad Manager นั่นเองนะครับ และเรื่องที่ 2 คือเราสมัครบัญชียิงแอดมาแล้ว เราต้องตั้งค่าการชำระเงิน วิธีการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกให้คุณมาที่เว็บเบราว์เซอร์ได้เลยครับ แล้วตรงนี้นะครับคุณพิมพ์ https://ad นะครับ .tiktok แล้วก็ .com จากนั้น enter เข้าไปครับ พอ enter เข้ามาครับ คุณจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้คุณกดเริ่มตรงมุมขวาบนที่เป็นปุ่มสีแดงตรงนี้กดเข้าไปได้เลยครับ พอคุณเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าต่างนี้ อันนี้เป็นหน้าต่างการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนจะมีอยู่ทั้งหมด 2 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือใช้อีเมล หรือใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าที่อยู่อีเมลกับตรงใช้โทรศัพท์นะครับ แล้วคุณก็กรอกรหัสผ่านแล้วก็สามารถทำการสมัครเข้าไปได้เลย อันนี้คือรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่2เนี่ยคือการสมัครด้วยบัญชี TikTok ครับ เห็นไหมครับ ปุ่มสีดำด้านล่าง อันนี้คือลิงก์กับบัญชี TikTok ที่คุณมีอยู่ อารมณ์มันเหมือนกับเวลาคุณสมัคร Facebook แล้วคุณผูกกับ Gmail แบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้คือสมัครบัญชี TikTok for Business โดยผูกกับบัญชี TikTok ของช่องคุณนะครับ ซึ่งถ้าเลือกได้เนี่ยผมแนะนำให้เราสมัครแบบนี้ดีกว่านะครับ สมัครแบบใช้ที่อยู่อีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า แต่แนะนำว่าง่ายที่สุดเลยคืออีเมล สาเหตุเป็นเพราะว่าคุณลองจินตนาการครับ ในอนาคตทุนมาทำ TikTok ทำคอนเทนต์ยิงแอด ธุรกิจคุณเติบโตต้องการขยายทีมงานเพิ่มเนี่ยนะครับเวลาคุณรับแอดมินเข้ามาดูแลในส่วนแอด คุณจะได้ไม่ต้องให้บัญชี TikTok ของคุณกับเขาไป คุณแค่ให้ตัวอีเมลกับรหัสผ่าน และเขาสามารถล็อกอินเข้ามาช่วยคุณดูเรื่องของการยิงแอดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็นแบบอีเมล วิธีการก็คือคุณก็เข้ามากรอกอีเมลที่คุณต้องการนะครับ จากนั้นคุณก็ใส่รหัสผ่านครับ ซึ่งเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านเนี่ยจะต้องประกอบด้วยตัวอักษรทั้งหมด 6 ถึง 20 ตัวอักษรนะครับ ไม่เกิน 20 ตัวอักษร และจะต้องประกอบด้วยทั้งตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษ จากนั้นเมื่อคุณกรอกเรียบร้อยแล้วให้คุณกดลงทะเบียนได้เลยครับ จากนั้นครับเขาจะให้คุณ confirm นะครับ โดยการเลือกวัตถุ 2 ชิ้นที่มีรูปร่างเหมือนกัน คุณก็เลือกได้เลยครับ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นเขาจะส่งรหัส 6 หลักไปที่อีเมลที่คุณใช้สมัครเมื่อกี้ เพื่อยืนยันการสมัครครับ วิธีการก็คือให้คุณเข้าไปที่อีเมลที่คุณให้เขาไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วคุณไปเอารหัสตรงนั้นมา Copy ครับ แล้วก็เอามาใส่วางไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ตรงชื่อธุรกิจเนี่ยให้คุณใส่ชื่อตามกฎหมายของธุรกิจ หรือพูดง่ายๆก็คือชื่อบริษัทคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกประเภทธุรกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติผมเขียนเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ คุณก็เลือกภูมิภาคไทย สกุลเงินบาท เขตเวลาเป็นกรุงเทพนะครับ และด้านล่างสุดให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ของคุณครับ จากนั้นครับให้คุณกดปุ่มสีแดงด้านล่างคำว่าดำเนินการต่อ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้ครับ ให้คุณกดยอมรับตรงนี้ จากนั้นครับเขาจะให้เราตั้งค่าข้อมูลการเรียกเก็บเงิน ตรง Tax ID ตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้จด VAT คุณยังไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าคุณจด VAT คุณก็เอามากรอกตรงนี้นะครับ จากนั้นครับด้านล่างถัดมานะครับ มันจะมีคำว่าเลือกวิธีการชำระเงิน ซึ่งจะมี 2 รูปแบบ คือการชำระเงินอัตโนมัติ และการชำระเงินด้วยตัวเอง ต่างกันยังไง การชำระเงินอัตโนมัติเนี่ยคือคุณต้องเอาบัตรเครดิตไปผูกเอาไว้ แล้วเขาจะทำการตัดตามรอบบัญชีครับ ส่วนการชำระเงินด้วยตัวเองเนี่ย การที่คุณจะยิง ad ได้ คุณต้องเติมเงินของคุณเข้าไปในบัญชีก่อน แล้วคุณถึงจะเริ่มต้นยิง ad ได้ โดยระบบเนี่ยมันจะตัดจากเงินที่คุณเติมเข้าไป ถามว่าแนะนำแบบไหน ผมแนะนำเป็นการชำระเงินแบบอัตโนมัติดีกว่านะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่าการชำระเงินแบบอัตโนมัติเนี่ย1มันสะดวกกว่ารวดเร็วกว่านะครับ2ในอนาคตพอคุณยิง ad ไปแล้วเฮ้ย ad มันวิ่งดีเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาคอยนั่งเติมเงินนะครับ แล้วถ้า ad คุณวิ่งดีแต่เงินในบัญชีไม่พอเนี่ยมันก็จะเป็นการพลาดโอกาสในการขายไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลือกเป็นการชำระเงินแบบอัตโนมัตินะครับ ติ๊กเข้าไป จากนั้นครับมากดปุ่มด้านล่างตรงนี้ ไปที่ตัวจัดการโฆษณา กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นมันจะพาเรามาหน้านี้ครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยตอนนี้เรายังไม่ต้องสนใจ เพราะอันนี้คือการเริ่มต้นสร้างโฆษณาแล้วสำคัญคือคุณต้องไปตั้งค่าการชำระเงินให้เรียบร้อยก่อน วิธีการก็คือให้คุณสังเกตแถบมุมซ้ายบนนะครับ แล้วจะมีคำว่าเครื่องมือ ให้คุณเลือกที่เครื่องมือนะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่าการชำระเงินคลิกเข้าไปครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ สังเกตว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เพิ่มการชำระเงิน เพราะฉะนั้นเราต้องมาเพิ่มก่อน ถึงจะไปเริ่มยิง ad ได้ เพราะเราเลือกการชำระเงินแบบอัตโนมัติเอาไว้นะครับ วิธีการก็คือให้คุณมากดปุ่มสีแดงด้านล่างนี้ ที่เขียนว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นครับให้คุณเลือกแบบบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับ แล้วคุณก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตคุณได้เลยนะครับ หมายเลขบัตรวันหมดอายุ รหัสปลอดภัยด้านหลัง 3 ตัว แล้วก็ชื่อผู้ถือบัตรนะครับ หลังจากที่กรอกทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยให้คุณกดส่งตรงมุมขวาล่างตัวนี้สีแดงได้เลยนะครับ จากนั้นกดยืนยันอีกทีหนึ่งครับ เขาจะทำการ confirm การผูกบัตรอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รอเขาประมวลผลนิดนึงครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มวิธีการชำระเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติเราเพิ่มวิธีการชำระเงินแล้วเนี่ยข้างล่างมันจะมีบัตรของเราผูกเอาไว้ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณก็พร้อมสำหรับการยิง ad แล้วครับ คุณสามารถกลับมาที่แคมเปญและเริ่มสร้างโฆษณาของคุณได้เลยครับ